สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชิกิงามิที่เป็น Four Guardian ตัวสุดท้าย นั่นก็คือโจเรอริ โกเซนนั่นเองครับสำหรับโจเรอริ โกเซนนั้นเป็นชิกิงามิประเภท DPS ซึ่งก็จะเน้นโจมตีเป็นหลัก และที่สำคัญก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้งานร่วมกับ deck aggro เป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งในส่วนของความสามารถอื่นๆนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
สำหรับโจเรอริ โกเซนนั้นเป็น Four Guardian ประจำ faction Green Leaf สามารถที่จะเอาไปใช้ร่วมเล่นกับ deck ทอยเต๋า deck aggro หรือว่าจะเอาไปใช้ร่วมเล่นกับ deck heal ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของโจเรอริ โกเซนกันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของโจเรอริ โกเซนกันก่อนเลยครับ ซึ่งความสามารถก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่เรามีการกดใช้งานการ์ดของชิกิงามิในทีมที่มี faction เป็น Green Leaf ก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้แก่โจเรอริ โกเซน ซึ่งการ์ด1ใบก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีจำนวน1หน่วย แต่พลังโจมตีที่ถูกเพิ่มมานี้ก็จะหายไปหลังเรากดจบ turn ครับ เรามาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Purity ซึ่งความสามารถของร่างฟอร์มนี้ก็คือจะได้รับสถานะ Haste ที่จะทำให้เราสามารถกระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อโจมตีได้ โดยไม่ถูกนับรอบโจมตี และไม่ต้องใช้ดวงไฟในการกระโดดขึ้นโจมตีครั้งนั้น นอกจากนี้นะครับร่างฟอร์มนี้ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตามจำนวนชิกิงามิที่อยู่ในทีมที่มี faction เป็น Green Leaf ครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Limpidity โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและโล่อย่างละ1หน่วยให้แก่โจเรอริ โกเซนในการโจมตีครั้งนั้น นอกจากนี้หากภายใน turn มีการทอยเต๋าแล้วได้ Great Luck ก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีอีก1หน่วยให้แก่การ์ดใบนี้ และทำการสุ่ม Power Up 1อย่างให้แก่โจเรอริ โกเซนในการโจมตีครั้งนี้อีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Revelation โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ เราสามารถที่จะเลือกสร้างความเสียหายจำนวน3 damage ให้แก่ชิกิงามิตัวใดก็ได้1ตัว นอกจากนี้หากชิกิงามิทั้งหมดที่อยู่ในทีมของเรานั้นมี faction เป็น Green Leaf จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็น4 damage และได้รับสถานะ Piercing ครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด field ที่มีชื่อว่า Realm of Glass โดยความสามารถก็คือในขณะที่เรากางการ์ด field ใบนี้อยู่ หากชิกิงามิที่มี faction เป็น Green Leaf ที่อยู่ในทีมของเราทำการกระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อทำการโจมตี ก็จะเพิ่มจำนวน damage ที่สร้างได้อีกจำนวน1หน่วยด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Twin โดยหลังจากที่โจโรริโกเซนทำการเปลี่ยนไปใช้การ์ดฟอร์มใบนี้แล้ว ในทุกๆ 3 turn จะทำการกระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อทำการโจมตีตรงสู่ผู้เล่นศัตรูทันที โดยไม่สนใจว่าจะมีชิกิงามิศัตรูอยู่บน Combat Zone หรือไม่ นอกจากนี้ในทุกครั้งที่มีการทอยเต๋าแล้วได้ Great Luck จะทำการลดเคาน์ดาวน์ของฟอร์มนี้ลงจำนวน 1 turn ด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด Evo ของ Joruri Gozen โดยหลังจากที่กดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตอย่างถาวรอย่างละ1หน่วยให้แก่โจเรอริ โกเซน นอกจากนี้ก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตอีกอย่างละ1หน่วยให้แก่ชิกิงามิทั้งหมดที่อยู่ในทีมที่มี faction เป็น Green Leaf ครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Dark Feather โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ จะทำให้ชิกิงามิที่อยู่ในทีมทั้งหมด มีความสามารถในการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นฝ่ายศัตรู โดยไม่สนใจว่าจะมีชิกิงามิศัตรูอยู่บน Combat Zone หรือไม่ ซึ่งความสามารถนี้จะคงอยู่ตลอดจนกว่าชิกิงามิตัวนั้นจะตายครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับ เป็นการ์ด combat ระดับ SSR ที่มีชื่อว่าโจโรริครับ ซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะทำการ random ชิกิงามิทั้งหมดที่อยู่ในทีมที่มี faction เป็น Green Leaf กระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อทำการโจมตีคนละ1ครั้ง โดยหากมีชิกิงามิศัตรูอยู่บน Combat Zone ชิกิงามิฝ่ายเราที่กระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อทำการโจมตี ก็จะไม่ได้รับความเสียหายจากการถูกสวนกลับด้วยครับ และนี่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดของโจเรอริ โกเซนครับ เราจะเห็นได้ว่าชิกิงามิตัวนี้ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องการสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากช่วงต้นเกมและกลางเกม อีกทั้งช่วง late game นั้นก็ยังสามารถใช้ประโยชน์จากชิกิงามิที่มี faction เป็น Green Leaf ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ในส่วนของการจัด deck นั้น อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปเลยครับ จะเอาไปเล่นกับ deck aggro ก็ได้ deck ทอยเต๋าก็ได้ หรือว่าจะเอาไปใช้กับ deck heal ก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปไกด์ของโจโรริ โกเซน รวมไปถึงคลิปของชิกิงามิตัวอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
君が望んでいるのは何？